นักแสดงสาวอย่างเป้ยปานวาดนะคะ ที่ล่าสุดก็ออกมาเปิดใจค่ะ หลังรับบทในละครแทนเพื่อนอย่างแตงโมภัทรธิดานะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าอยากให้เพื่อนได้รับความยุติธรรมค่ะ โดยเธอบอกเลยนะคะว่าตั้งใจจะทำออกมาให้ดีที่สุด หลังจากที่สาวเป้ยเนี่ยต้องมารับบทในละครเรื่องหนึ่ง แทนสาวแตงโมค่ะ ที่ลงทุนทั้งตัดผม ย้อมสีแล้วก็ทาเล็บเป็นสีแดง ตามที่เพื่อนเคยตั้งใจไว้นะคะ ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้มองว่าแทนที่ แต่อยากให้มองว่าทำเพื่อเพื่อนมากกว่าค่ะทั้งนี้เธอยังเปิดใจด้วยอีกว่าติดตามข่าวมาตลอด ก็อยากให้เพื่อนเนี่ยได้รับความยุติธรรม เพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ก็เจอแต่ปัญหานะคะ พอจากไปก็ไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยไปแบบไม่มีความสุขค่ะ
ก่อนที่รับปากจะเล่นนะคะตอนที่เห็นบทก็นึกถึงโมแล้วก็ขออนุญาตเขาก่อนก็นึกในใจอะค่ะขออนุญาตถ้าเกิดโมอนุญาตให้เราเล่นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นพอมายืนจุดนี้เนาะมันก็ยากเนาะมันบอกตรงมันก็ยากที่จะทำยังไงให้มันได้ดีแล้วก็เต็มที่อย่างเราตั้งใจไว้ในความคิดของเป้ยไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการมาเล่นแทนแต่ให้มองว่าเป็นการมาเล่นให้หรือว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโมมาสานต่อสิ่งที่โมทำค้างไว้ภาวนาตลอดเวลาว่าขอให้ความยุติธรรมเกิดกับโมในช่วงชีวิตของโมก็เจออะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิตมันค่อนข้างจะโหดร้ายสำหรับโมเหมือนกันก็นั่งคิดทำไมแบบโลกช่างไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโมเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่ก็ใจร้ายแล้วทำไมตอนไปก็ต้องใจร้ายอีก